ง บักข้าวเจ้ามันแย่งตุ๊กตาลูกนะเก่ง นี่ของลูกนี่นั่นบักปึกของลูก ของลูกนั่นน่ะมันสิกัดของลูกขาดนั่นน่ะของลูกแต่ยังว่าของลูกอ่ะ นั่นนั่นของลูกของลูกของบักข้าวเหนียวเนี่ยพ่อเจ้า
แม่มันกัดขาด พ่อของผมนะพ่อของผมนั่นมันของผมโอ้ไม่กล้าเข้าไปแย่งกลัวพ่อกัด
แต่มันของลูกนี่มันข้าวเจ้ามันสีขาดมันสีขาดมันสีขาดของลูกนี่นั่นน่ะกูเบ้าเหรอมึงบ่ฟังเด้อกูสิตีมึงเนี่ย
นะแม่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 
เจ้า
หยังย่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายจะตีนะ
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งของลูกกูของลูกกูเฮ็ดหยังก็ได้นี่กูสิกัดริบบิ้นกูสิกัดริบบิ้นคิตตี้บ่เอ้ยมินเนียนมินมันซื้อหยังวะอีนี่ อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกูสิยำกูสิยำกูสิยำยำ
เจ้าก็เล่นเฉยๆลูก
นี่บักฮานี่มันมักทำร้ายเขาของน่ะยายมันบ่เล่นแต่หนูแต่หนอมก็หนูนะ
ทำลายของ พระเจ้า
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
เจ้า
อย่ามาให้กูดิ
เนี่ย สั่งเลยพระเจ้า
กูบ่ได้ทำลายของมันหวานแหววเกินไปยงมันหวานแหววเกินไป ลูกกูสิเล่นหวานแหววยังไงลูกกูเป็นตัวผู้แหม
ยำมันเสียบบอก
ยาย ยายมาสิมันกำลังทำร้ายของลูกยายมันกำลังทำร้ายของลูกหนูหามาแล้วหนูหามาแล้วหนูหามาแล้ว
ทำพังนะลูกเจ้า
ยองของกูได้ยอง
เจ้าอย่าทำพังเจ้า
ของลูกกูของกูสิเฮ็ดหยังก็ได้ยองยองยอง
เห็นไหมมันสวยเนี่ย ยายน่ะ
ยอง
ยายยายอย่ามายุ่งให้ผัวหนูเองก่อนยายอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ออกไปยายยงนี่มาเฮ็ดให้ครอบครัวเล่าชานแล้วนี่
พัง
เจ้า
พัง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 เบิดแล้วพังเบิดแล้วพังเบิดแล้ว
ฟังไหมเนี่ยยายพูดเนี่ย
มาฟัง
โอ้ย
ปาดปวดแล้วเขาเจ้าแม่
จัดการมาเลยยายยายจัดการมาเลยยายของลูกนะยายยายของลูกนะยายยายยายไม่เป็นไรได้หยุดอยู่ยาย ยายพังหมดแล้วยายพังหมดแล้ว
ปวดแล้ว
พ่อหนูยังไม่ได้เล่นเลยพ่อ พ่ออย่าทำของหนูนะพ่อโอ้ไม่พ่อมันพังหมดแล้ว
เจ้าเจ้ายายตีนะเจ้า
ยอง ยอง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 มันเรื่องของกูยองมันเรื่องของกู
นะเจ้านะ
อีนี่มันไม่มันมีกระเหี่ยมกระหือรือน้ำกูยองมันเหลียวเบื้องหน้ากูเบื้องโน่นตามันน่ะยองกูต้องจัดการมันปล่อยปล่อยปล่อยให้มันเป็นชะตากรรมของกูกับมันซะยอง
เจ็บหูเลย
ปล่อย
นี่เอามาเอามาของลูกนี่ของลูกของลูก
อย่าเล่นอย่าเล่น
ของลูกของลูกเอามาเด้อบัวเด้อของลูกเด้อของลูกเด้อเอามาเอามามามาเก็บไว้ลูกซะลูกว่าเป็นผู้ใส่ไงกันมามันเล่นคิตตีมันนี่มันซื้อมันนี่ดอกบักห่านี่
อย่าเล่นพังอย่าเล่นพังเล่นของเสียหายเขาให้เล่นให้หยอกเฉยๆลูก
อย่างอย่างน้ำกูวะอย่างอย่างน้ำเกลือ
กัด กัดพังหมดเลยอ่ะข้าวเจ้าอ่ะ นั่น
นั่นนั่นนั่น
นั่น
ของกูแล้วมันถือเป็นของกูแล้วมันอยู่ใต้ขากูก็เป็นของกูอย่ามาแย่งอย่ามาแหยมอย่ามาแหยม
หน้ามัน
ยังว่าอีสวนมันแย่งใส่เจ้าได้นี่ยาย
เฮ้ย
ยัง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 ไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่หยุดนะกูบอกของกูของกูของลูกกูของลูกกู
แม่งอันนี้เอียงนะ แหลกสลาย
เออไม่จากใส่ปะ
เอามาย่องย่องเอามาเอามาเอามาย่อง
โอ้ฮันนี่
นี่ของลูกอันนี้ของลูกอันนี้ของลูกบักข้านี่
แต่ด้วย
ทำลายเขาของนะทำลายของลูกนะเอามาเสี่ยงไว้ให้ลูกก่อน
อย่าดิแม่มันขาดมาทางขยะนี่เดี๋ยวมันห่วง
อย่ามาไก่อย่ามาไก่อย่ามาไก่นะอย่ามาไก่นะ
ร้าน ละลายตัวอยู่ที่ตลาด
อย่ามาไก่นะอย่ามาไก่นะอย่ามาไก่นะอันนี้ของลูกนะนี่ของลูกของลูก ออกไปบักข้านี่ของแม่
แม่ขอข้าวเหนียวทำไมแม่ทำแบบนี้อ่ะข้าวเหนียวนึกว่าแม่จะย่างจากพ่อไม่ข้าวเหนียวอ่ะ
นี่มันมาเหลียวบ้างหน้าแม่แม่เข้าใจปะเขาเจ้าเราไปยังแค่กัดนะ
กัดคือกันบัดนี้
นี่นี่มันเหลียวบ้างหน้าแม่ลูกมันเหลียวบ้างหน้าแม่ต้องจัดการแม่ต้องจัดการ มึงอย่ามาแย้มกูปะเขาเจ้าจัดการมันจัดการมันจัดการมัน
โอ้เสียดายเด้บัดนี้
พังละไอ้มันตายให้มันตายไปเลยมันตายไปเลย เกิดมาเป็นตุ๊กตามึงอย่าคิดจะมามองหน้ากูเด้อ
โอ้เกิดมาเป็นลูกบ้านนี้ฉันคิดผิดจริงๆอยากเลือกเกิดใหม่เหลือเกิน
ขนมดีกว่า
เฮ้อ เฮ้อเอากินก็ได้ ปากลาเชียวไปใช้กับไปแล้วตุ๊กตานี่แม่กินขนมกันนะ
มันได้ขนมแล้วอีสวยแม่อีสวยมันได้ขนมแล้วมันย่างหนี
โอ้ยแล้วขนมแล้วก็ย่างไอ้ตัวน้อยเอียน่ะมันสั่งสอนพ่อแล้วนะมันก็กล้าเหลียวเบื้องหน้ากว่า
เดี๋ยวเบิ่งดูแม่สภาพตุ๊กตามือตุ๊กตาใหม่ๆคือมีพี่แฟนคลับเขาส่งมาให้ข้าวเหนียวเราก็เลยเอาให้น้องเล่นพี่ก็บอกว่ามันราคาไม่แพงให้น้องกัดขาดได้เลยก็เลยเอามาให้นาง
ตุ๊กตากูไปใส่
จะมีจะมีบางคนบอกว่า
ตุ๊กตากูไปใส่ ตุ๊กตากูไปใส่ ตุ๊กตาแม่ไปใส่ลูกโอ้ยอยู่นี่อีห่าหนึ่งไปใส่มา มึงหนีกูบอกยายซอยมันติ อย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อ ยายกูกลับบ่เว้นเด้อ